อ่าครับ จากครั้งที่แล้วนะครับ ที่เราได้เรียนเรื่องผังบัญชีไปแล้วนะครับผมก็คือ เงินสด เลขที่บัญชีอยู่ที่หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ เงินฝากธนาคารอยู่ที่หนึ่งศูนย์สองนะครับ ลูกหนี้ครับหนึ่งศูนย์สามวัสดุสำนักงานหนึ่งศูนย์สี่นะครับ อุปกรณ์สำนักงานหนึ่งศูนย์ห้าครับ อาคารหนึ่งศูนย์หกนะครับ ที่ดินหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับผม แล้วก็ในหมวดของหมวดสองนะครับ หมวดหนี้สินก็มีเจ้าหนี้สองศูนย์หนึ่งครับ เงินกู้สองศูนย์สองครับ ส่วนของเจ้าของทุน สามศูนย์หนึ่งนะครับ แล้วก็มีในส่วนของรายได้ รายได้ค่าบริการสี่ศูนย์หนึ่งแล้วก็รายได้อื่นๆสี่ศูนย์สอง แล้วก็หมวดที่ห้าค่าใช้จ่ายมีค่าเช่า ห้าศูนย์หนึ่งค่าโฆษณาห้าศูนย์สอง ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ห้าศูนย์สามแล้วก็ เงินเดือนห้าศูนย์สี่โดยผมก็ขอเพิ่มขึ้นมานะครับ เป็น ดอกเบี้ยรับครับ รายได้อื่นเนี่ยมันจะสี่ศูนย์สองนะครับเราก็เป็นดอกเบี้ยรับสี่ศูนย์ดอกสี่ศูนย์สามนะครับ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายนะครับ เราต่อจากอันสุดท้ายคือเงินเดือนนะครับ ก็เป็นดอกเบี้ยจ่ายห้าศูนย์ห้าครับ ตอนนี้เราจะเริ่ม ทำวิเคราะห์รายการแล้วก็ลงรายวันกันเลยนะครับ โดยนี้คือโจทย์นะครับผม ที่เราจะใช้ในการเรียนครั้งครั้งนี้ ก็คือแบบฝึกหัดนะครับ การลงบันทึกบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปนะครับ การบันทึก ต่อไปนี้เป็นรายการร้านปอมปอมหุ่นยนต์นะครับ การค้าเดือนมีนาคม โดยในปีสองห้าหกสี่เนี่ย เดือนมีนาคมนะครับ วันที่หนึ่งเนี่ยนำเงินสดมาลงทุนเพิ่ม สามแสน บาท โดยเงินทุนเป็นของ เบียร์นะครับผม มาเริ่มกันเลยครับ เดือนนะครับ ก็จะเป็นพศนะครับ สองห้าหกสี่นะครับ ดังในโจทย์เลยนะครับผม หน้านะครับ ใส่หน้าหนึ่ง โดย เดือน เดือนนะครับ ก็จะเป็นมีนาคมครับ วันที่ครับ วันที่หนึ่งนะครับ ที่เกิดรายการค้า รายการนะครับ จะเป็น เงินสดครับ เงินสดเข้ามานะครับ เพราะงั้นเราได้รับเงินสด โดย ในเบียร์เนี่ย เขาเอาเงินมาลงทุน เพราะงั้น ทุน เบียร์นะครับ ทุนคุณเบียร์ โดยเงินสดเนี่ย เอามาจากตรงนี้นะครับ เงินสดหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ใส่หนึ่งศูนย์หนึ่ง โดยทุนเนี่ยอยู่ในหมวดสามใช่ไหมครับ ก็ส่วนของเจ้าของหมวดสามเป็นสามศูนย์หนึ่งใส่สามศูนย์หนึ่งครับ แล้วก็มาต่อเลยครับ เงินสดนะครับ ก็รับเงินเข้ามาอยู่ฝั่งด้านเดบิตครับ ใส่ไป ให้ชิดขอบนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ชิดเนี่ย เกิดคนอื่นมาใส่ศูนย์เติมเข้าไปเนี่ย มันก็จะทำให้เลขเนี่ยเพิ่มขึ้น เพราะงั้นทางด้านนี้ก็ไม่ควรจะให้มีตัวเลขที่สามารถเพิ่มได้นะครับ โอเค ใส่สามแสนนะครับ แล้วก็ด้านเครดิตก็เหมือนกันครับ ทั้งสองฝั่งเท่ากันแล้วนะครับผม อันนี้จบรายการวันที่หนึ่งแล้ว ก็มารายการวันที่สอง โดยเราก็เขียนนะครับ รายละเอียดนะครับว่า นำเงินมาลงทุนในบริษัท ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตีเส้นครับ ตีเส้นหนึ่งเส้น ปิดหนึ่งวันแล้วครับผม วันที่สองนะครับ เขาบอกว่าซื้อวัสดุสำนักงานจ่ายเป็นเงินสด สี่พัน บาทนะครับ มาต่อเลย ก็จะเป็นวันที่สองนะครับ ซื้อวัสดุสำนักงาน เพราะงั้นเราได้วัสดุสำนักงานเข้ามาครับ วัสดุสำนักงาน โดยเดบิตเนี่ยเราก็จะเอาชิดขอบนะครับ แล้วก็เครดิตเนี่ยเราก็จะเว้นออกมาหน่อย เราได้วัสดุสำนักงานเข้ามาก็คือเราไปซื้อของเข้ามาใช่ไหมครับ ก็คือวัสดุสำนักงานเนี่ยก็เป็นพวกปากกา แล้วก็แผ่นกระดาษ เอ สี่ พวกเนี้ย เราซื้อมาเราก็ต้องจ่ายตังค์ออกไป เพราะงั้นสิ่งที่เราเสียออกไปในกิจการครั้งนี้เราก็คือเงินสดครับ โดยวัสดุสำนักงานเนี่ยในผังบัญชีเราอ่ะเขียนไว้ว่าหนึ่งศูนย์สี่นะครับ ตรงนี้ก็เอาเลขมาใส่หนึ่งศูนย์สี่เงินสดครับ เหมือนข้างบนเลยหนึ่งศูนย์หนึ่งครับ ใส่ไปนะครับ ยอด สี่พัน ทางด้านเดบิตนะครับ แล้วก็ทางด้านเครดิต ก็ใส่ไปครับ สี่พัน รายละเอียดที่เราจะเขียนนะครับ ซื้อวัสดุสำนักงานนะครับ เป็นเงินสดครับ แล้วก็ขีดเส้นนะครับ เสร็จวันที่สอง วันที่สามนะครับ วันที่สามเนี่ยบอกว่า ซื้ออุปกรณ์สำนักงานจ่ายเป็นเงินฝากธนาคาร ห้าพัน บาท แสดงว่าเราใช้เป็นเงินฝากธนาคารนะครับในการจ่ายครั้งนี้ เราซื้ออุปกรณ์สำนักงาน ถ้าซื้อก็คือเราได้รับอุปกรณ์สำนักงานมาใช่ไหมครับ อุปกรณ์สำนักงาน แล้วก็เครดิตครับ เงินฝากธนาคาร เงินฝากธนาคารในที่เนี้ยครับ ก็คือเรามีเงินอยู่ในธนาคารอยู่แล้ว เพราะงั้นก็ให้ใช้โอนเงินหรือว่าตัดจากเงินฝากธนาคารไปเลยนะครับ ไม่ต้องเอาเงิน เพราะงั้นเราก็จะเหมือนว่าเราใช้บัตรเดบิตนะครับ ไปจ่ายเงินอะไรประมาณนี้ โดยอุปกรณ์สำนักงานเนี่ย ก็อย่างเช่นคอมพิวเตอร์ โต๊ะ โต๊ะตู้อะไรอย่างเงี้ยครับ พอเราได้รับโต๊ะตู้เข้ามาใช่ไหมครับ เราก็เดบิตอุปกรณ์สำนักงาน แล้วก็สิ่งที่เราเสียออกไปเนี่ยก็คือเงินฝากธนาคารครับ ก็คล้ายๆเงินสดเหมือนกัน โอเค วันนี้อุปกรณ์สำนักงาน เราใช้เป็น หนึ่งศูนย์ห้า ใช่ไหมครับ ก็ใส่ หนึ่งศูนย์ห้า เงินฝากธนาคาร หนึ่งศูนย์สอง นะครับ โดยเราซื้ออุปกรณ์สำนักงานมา ห้าพัน บาทครับ เราเสียเงินฝากธนาคารไปนะครับ ห้าพัน บาท เพราะงั้นเราจะเขียนอธิบายรายการว่าซื้ออุปกรณ์สำนักงานจ่ายเป็นเงินฝากธนาคาร เสร็จไปแล้วในข้อที่สาม